เรามาดูสูตรคำนวณกันนะฮะ มีซาวเป็นเสียงปั๊มลมหน่อยนะ All New Cab โฟร์นะฮะ ขายวันนี้แหละ เราจะอัปโหลดวันนี้ด้วยนะ ถ้าทันนะ ไม่งั้นก็อีกสักสองสามวัน สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันใน YouTube นะฮะ คลิปนี้ขายวันนี้แหละ เราจะอัปโหลดวันนี้ด้วยนะ ถ้าทันนะ ไม่งั้นก็อีกสักสองสามวัน เราจะพูดทำไม สวัสดีกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ อู่น้อยบางนาครับ คลิปนี้เกิดขึ้นมาเพราะอะไร เพราะว่าผมเห็นบางคนทำคลิปนะฮะ แล้วก็ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน ยังไม่แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะฮะรถโหลดทำไมแข็งกระด้างนะ วันนี้อธิบายให้ชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ด้วยองค์ความรู้ที่เรามีนะฮะถูกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ ถ้ามีผิดบ้างก็ขออภัย อ้าว มาดูกันนะครับ All New D-Max สี่ประตูหรือ Cab โฟร์ ตัวเตี้ยนะครับ แหนบแผ่นบาง สาม แผ่นนั้น หรือชุดเมน สาม แผ่นนั้น นุ่มนวลดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ก็คือแผ่นบรรทุกเนี่ยชิดนะครับ กับชุดเมนเลย ดูได้จากอะไร เห็นไหมฮะ นี่คือรอยที่แผ่นบรรทุกโดนนะครับ คือเกือบนั่งอ่ะ อ่า ดูฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ มีแค่ช่วงปลายประมาณสองนิ้วเองนะฮะ ที่ไม่โดนเห็นไหม ประมาณสองนิ้วเองที่ไม่โดน ที่เหลือชุดเมนนะครับ นั่งอยู่บนแผ่นบรรทุก นี่แหละมันถึงแข็งกระด้างนะครับ แล้วโช้ค โอ้โห รุ่นนี้เน้นหนึบนะฮะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ บางคนชอบนะ ลงลูกหน้าตุ๊บอยู่ ลงคอสปานตุ๊บอยู่ บางคนชอบแบบนั้นนะฮะ แต่ถ้าใครชอบนุ่มนวลลงปื๊ดนวล ก็ต้องเป็นโมโนนะครับ อ่ะ คราวนี้ไปดู ไปดู ไปดูที่คอมพิวเตอร์กันนะครับ จะคำนวณค่าให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แบบชัดๆนะ
สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งใน
เมื่อกี้ลักษณะทางกายภาพนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่สูตรคำนวณกันนะครับ เรามาดูสูตรคำนวณกันนะฮะ มีซาวเป็นเสียงปั๊มลมหน่อยนะ All New Cab โฟร์ นะฮะ นะครับ All New Cab โฟร์ นะ แหนบจะยาวกว่า D-Max ตัวเก่าอยู่ข้างละ ห้าเซนนะครับ นะฮะ แล้วก็แผ่นหูจะหนาแปดนะครับ แผ่นสองหนาเจ็ด แผ่นสามหนาเจ็ด ของเก่าเนี่ยจะหกร้อยนะ หกร้อย หกร้อย แล้วก็หนาเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ แต่ค่า K ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ สองจุดแปดเจ็ด นะครับ คราวนี้ ถ้ามีแต่ สองจุดแปดเจ็ด เนี่ยมันย้วยนะมันย้วยเลยล่ะนะได้โช้คหนืดๆถึงจะเอาอยู่นะแต่บรรทุกไม่ได้เลยนะครับ แต่พอมีแผ่นบรรทุก เนี่ยมันนั่งอยู่บนแผ่นบรรทุกเลยนะครับ ค่า K เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ นี่ขับไม่ได้นะสำหรับรถกระบะเนี่ย ห้าจุดศูนย์ นี่ต้องมีน้ำหนักประมาณเกือบสามตันนะ หมายถึงตัวรถอย่างเดียวนะ น้ำหนักที่กดลงอ่ะเนี่ยฮะตัวแคปเนี่ยประมาณนี้เอง สองร้อยห้าสิบโลนะครับตัวเตี้ย แต่ถ้าเป็น น้ำค่า K ห้าจุดศูนย์ เนี่ยตรงเนี้ยต้องมีประมาณ ห้าร้อยโลนะครับอีกเท่าตัวนะถึงจะนุ่มนวลไม่งั้นไม่ได้กระเด้งตายนะ เราก็เลยเปิดปลายแผ่นบรรทุกไง นะครับ ให้ค่า K สองจุดแปด เนี่ยมันทำงานลงไปนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปแตะโดน แผ่นบรรทุกที่ค่า K ห้าจุดศูนย์ นะครับ ต้องพอดีพอดีด้วยนะถ้าไม่พอดีมันก็ดีดกลับนะ ต้องพอดีพอดีถ้าเยอะไปมันก็วูบลงไปแล้วดีดสวนนะถ้าน้อยไปก็เหมือนเดิมอะแข็งกระด้างนะ พอดีพอดีมันถึงจะนวลนะฮะแล้วก็ หาโช้คหนืดพอดีพอดีเข้ามาจับมันนะฮะ อันนี้เหตุผลนะเมื่อกี้เราดูกันนะครับที่ตัวรถไปแล้ว อันนี้มาให้ดูสูตรคำนวณฮะหวังว่าจะเข้าใจฮะสั้นๆง่ายๆคลิปนี้นะครับ อ่าเป็นไงครับดูกันที่ตัวรถนะครับ ชุดเมนที่มีค่า K สองจุดแปด แตะอยู่บนแผ่นบรรทุกนะฮะค่าเม ค่า K ห้ากว่าหกกว่านะครับมันก็แข็งกระด้างสิมันยุบตัวลงไปได้นิดเดียวนะยุบตัวลงไปได้นิดเดียวก็ติดแผ่นบรรทุกเต็มแผ่นแล้วนะครับก็ดีดสวนขึ้นมาก็แข็งกระด้างนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องดัดเปิดปลายแผ่นบรรทุกลงไป ให้มันยุบตัวได้มากขึ้น แต่ไม่ใช่เปิดเยอะนะครับมันก็จะวูบยุบเยอะใช่ไหม นะแหนบมันมีวิธีทำนะฮะ ช่างที่เข้าใจนะ แค่ดูคลิปก็จะเข้าใจแล้วก็จะทำได้นะฮะ มันได้ผลจริงๆนะครับลองดูเถิดฮะ ลองดูสักคันหนึ่งอะรถตัวเองก็ได้ถ้ามีรถนะนะครับถ้ามันได้ผลดีก็อย่าลืมคิดถึงผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับเห็นกันชัดๆว่าเพราะอะไรนะครับมันคือวิศวกรรม ผมทำโรงงานแหนบมา สิบสองปีแล้วก็ ทำอู่ แหนบอย่างเดียวเลย มาสิบห้าปีแล้วนะครับ แหนบ อย่างเดียวเท่านั้น ในชีวิตนี้เนี่ยเพิ่งขยายไปทำโช้คทำอะไรด้วยตอนนี้นะ ก็เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้า จบเขาบอกจบไหมจบไหม ถ้าอยากจบก็ต้องจ่ายตังค์นะมันคงทำฟรีไม่ได้นะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ มีความรู้มาให้ชมกันเรื่อยๆนึกมุกอะไรออกนะมีคอนเทนต์อะไรก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่ได้มีอะไร หรูหราพูดว่า เอาความจริงมาคุยกันนะครับความจริงใจมาคุยกันแค่นั้นเองนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย